สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปักชำต้นเปเปอร์ด่างกันนะคะ เปเปอร์ด่างกับเปเปอร์หยกเขียวนี่ก็คือลักษณะเด่นก็คือเปเปอร์ด่างก็จะมีความสวยนะคะ ใบของเขาก็จะด่างแบบนี้ นี่นะคะ เสน่ห์ของเขาก็คือใบด่าง ต้นเปเปอร์เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ และที่สำคัญก็คือ ลักษณะของเขาก็มีความเด่นเรื่องความด่างนะคะ ด่างแทบทุกใบเลย แล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ จุดที่น่ารักของเขาก็คือการขยายพันธุ์ที่ง่ายมากๆ เปเปอร์ด่างก็เป็นไม้ฟอกอากาศ ปัจจุบันก็นิยมปลูกนะคะ ยิ่งต้นใหญ่ยิ่งมีมูลค่าและราคาแพงมาก อันนี้แตงโมก็ที่บ้านก็มีต้นขนาดเล็กนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ การขยายพันธุ์ก็สามารถขยายได้สองแบบนะก็คือจากกิ่งนะคะ กิ่งปักชำตัดส่วนยอด ตัดส่วนยอดนะคะไปปักชำ แล้วก็การขยายพันธุ์อีกอย่างนึงก็คือการปักชำด้วยใบค่ะ วันนี้แตงโมก็จะมาพูดถึงเรื่องการปักชำด้วยใบวิธีการนะคะ ก็คือเมื่อใบของเขาเริ่มลักษณะการเลื่อนใบนำมาปักชำนะคะ ก็ง่ายมากก็คือนำใบที่อยู่ส่วนล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นใบที่แก่และมีความด่างแบบนี้นะคะ มาปักชำ วิธีดูใบแก่ใบอ่อนก็คือง่ายๆ ส่วนยอดของเขาใบก็จะบอบบางนะคะ บางเพียวๆแบบนี้ ส่วนด้านล่างก็จะมีความแข็ง เมื่อใบของเขามีความแข็งเวลาเราปักชำด้วยใบก็จะทำให้ใบของเขานะคะ แตกหน่อได้เร็วได้ไว อันนี้อยู่ที่ความแก่อ่อนของใบนะคะ อายุในการปักชำก็ ยี่สิบ วันขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้เห็นต้นใหม่ที่แข็งแรง เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อเราได้ใบที่แก่แล้วนะคะ เราก็จะตัดใช้มีดนะคะ ตัดลงไปแบบนี้ ตรงข้อใบ วิธีปักชำก็ไม่ต้องไปไกลมากมายอะไรนะคะ เราก็ปักชำใกล้ๆกระถางของเขานี่นะคะ เพราะดินของเขาเมื่อต้นเขาจะเจริญเติบโตเต็มที่ วิธีการปักก็ปักแบบนี้เลยค่ะ เราก็กบไว้ นี่นะคะ อย่างใบไหนที่แก่เราก็ใช้มีดนะคะ ตัด มีดนี้ก็อย่าเป็นขี้สนิมนะคะ เราก็ใช้มือนะคะ ทิ่มลงไปแบบนี้ เวลาเรารดน้ำเราก็จะรดให้ชุ่ม แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ใบที่แตกไวนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็ว ก็คือจุดประสงค์ของการขยายพันธุ์ด้วยเปเปอร์ด่างนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ